ณโอกาสนี้ ในลำดับนี้กระผมขอเรียนเชิญ ท่านชายสิทธิ์สุวรรณโชติท่านนายอำเภอนิคมคำสร้อยประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเครื่องบวงสรวงในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กะเหมือนกันหมดล้วนมีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากต่างมีความยินดีได้มายืนอยู่ทำทิศตะวันออกในกาลละครั้งนี้แล้ว สาธุทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมภทานังอธิปติอาทินันจะมหาราชายัสโสปุตตสาปติ ตังภควันตังภควโห อินทมานา มหพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสสิโนโมทมานาอัฏฐังสุท้าววิรุณหกเป็นท้าวมหาราชเป็นเทวราชาแห่งกุมพันทั้งหลาย ผู้ปกครองด้านทิศใต้แม้นเทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนมีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากต่างมีความยินดีได้มายืนอยู่ทำทิศด้านใต้ในที่นี้แล้ว ปุริมันจะทิสังราชา ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขตปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายัสโสปุตาปิสะภวโหอินทมานาหัตถพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอัฏฐังสุ ห้าเทวา ทีปะทูปะ บุพผานัง สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สารีนัง สัปปริวรัง อุทธกังวรังเทวา มหิตลิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเย นะสุเขนะจะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องโภชนา สักการะสังเวย อันบริสุทธิ์ประณีต ต่อพระหลักเมือง
มี รัศมีขอให้ได้เฮืองหง ฝูงตูคอย ขอให้อยู่เย็นขอให้อยู่เย็น ว่ามาเยอะควันเอ๋ยมาเยอะควันเอ๋ยว่ามาเยอะเจ้าควันเอ๋ย
กล่าวกับผมครับ เสสัง มังคลัง
มังทัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอคืนเศษ
ขอคืนเศษ
อันเป็นมงคลนี้
อันเป็นมงคลนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพัดที่เหลือ
ขอที่เหลือ
ที่เป็นมงคลด้วยเทิน
ที่เป็นมงคลด้วยเถิด
อายันตุ
อายันตุ
โพนโต
โหนโต
อิทะ
อิทธา
ทานศีละ
ทานะสีละ
เนคขมมะปัญญา
เนกขัมปัญญา
สหวิริยะ
สหวิริยะ
ขันตี
ขันติ
สัจจาทิฏฐานะ
สัจจาทิฏฐานะ
เมตุเปขา
เมตุปิเป
ยุทธายะโว
ยุทธายะโว
ทิสาวินติ
ทิสาวิยติ
อเสสติ
อาเสสติ
อันอาหารหวานข่าว
อันอาหารหวานคาว
ผลหมากรากไม้ทั้งปวงนี้
ผลหมากรากไม้ทั้งปวงนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำมาถวาย
ได้นำมาถวาย
เป็นเครื่องบูชา
เป็นเครื่องบูชา
บัตรพลีสังเวย
บัตรพลีสังเวย
แด่ท่านทั้งหลาย
แด่ท่านทั้งหลาย
ผู้มีญาณทิพย์นี้
ผู้มีญาณทิพย์นี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอส่วนที่เหลือ
ขอส่วนที่เหลือ
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
เพื่อแจกแบ่ง
เพื่อแจกแบ่ง
ออกไปยังทิศทั้งสี่
ออกไปยังทิศทั้งสี่
ขอท่านผู้มีญาณทิพย์
ขอผู้มีญาณทิพย์
ได้เสกอาหารหวานข่าวเหล่านี้
ได้เสกอาหารหวาน
ผลหมากรากไม้
ผลหมากรากไม้
ให้กลายเป็นทิพยโอสถ
ให้กลายเป็นทิพยโอสถ
ทิพยธัญญาหาร
ทิพยธัญญาหาร
พลาหาร
พลาหาร
ภักษาหาร
ภักษาหาร
แม้นผู้ใดได้ดื่มกินแล้วไส้
แม้ผู้ใดได้ดื่มกินแล้ว
จักได้ประสบแต่ความสุข
จะได้ ประสบแต่ความสุข
ร่ำรวยแข็งแรง
ร่ำรวยแข็งแรง
ทำมาค้าขึ้น
ทำมา